บ้าไก่ ไก่
ทางขึ้น
ไก่ไก่
โอ้ ดีแม่เริ่มเหนื่อยแล้ว ดีเดิน ทำไมไม่เดินต่อ เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยแล้ว
<laughs>
มันไม่มีน้ำอ่ะ
เออ ไม่ได้เอาน้ำมากิน
อยู่ข้างบนตรงนี้ ก็น่าจะมีขายแหละ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
เชื่อดิ
ไม่เชื่อ
ขึ้นมาแล้วครึ่งทาง นั่งพักก่อน
โอ๊ย
เหนื่อยไหมคะ
มาก
มาก ยังเหลืออีกครึ่งทาง แต่ชันมาก ป้าลูกป้า
อืม
น้องลีลูก
เนี่ยพอพ่อให้นั่งพักมันไม่
แล้วพ่อเดิน ไป ไปต่อค่ะ
มันมันข้างมันเล็กอะแล้วมันแบบกลัวหงายหลังอะ
เยอะอยู่ข้างหลัง
ระวังลูกด้วย โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะ ถึงแล้วค่ะ อุ้ยลีขึ้นมาเย็นมากเลยเนาะ นี่คือวิวข้างล่างนะคะ ไหนไหว้ตรงไหนอะ
โห
นี่
นี่ ประทับตา นี่
นี่
หลวงพ่อ
นี่นั่งรออะไรลูก
รอยหลวงพ่อสง่า เป็นนี่ อ่านชื่อเขา
และอาจารย์ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้คือหลวงพ่อสง่าหลวง
เราเจิมหน้าผากใช่ไหมคะตอนนี้พระอาจารย์ไปพักอยู่
ใช่
มันเป็นอันเนี่ย เป็นพระครูนี่แหละ
ไหว้เสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลังลง <laughs> ลงสบายกว่าใช่ไหมลูก ลงแล้ว จับอยู่ หนูน่ะ ใส่รองเท้าคู่ใหญ่น่ะ ระวังด้วย ก้าวผิดนะ ไหนอะ ไหนอะ มาทางนี้
เราเลย
เห็นพี่ตั้มฟิตเนสแล้วไง ลงไปลดน้ำหนักให้มันได้ก่อน